โอเคนะครับ คงจะเสร็จแล้วนะ ถ้าหากว่านักเรียนคำนวณมานะครับ นักเรียนจะได้ว่า E 0เซลล์นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ 3.18 โวลต์นะครับ ได้เท่ากับลบ 3.18 โวลต์ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้ตามแผนภาพเซลล์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เอง เพราะว่าค่า E 0เซลล์มันเป็นลบเนาะ ถ้าหากว่านักเรียนอยากให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้นะครับ นักเรียนจะต้องมีการให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปก่อนนะครับ มากกว่า 3.18 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ปฏิกิริยานี้ถึงจะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ตารางต่อมาข้อที่ 3 นะครับ เขาบอกว่า จากตารางค่า E 0นะครับ เขาบอกว่าการเรียงลำดับไอออนที่มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนจากมากไปน้อย ข้อใดถูกต้อง ความสามารถในการรับอิเล็กตรอน ถ้าเป็นความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเราท่องมาว่า รี รับใช่ไหมรีรับลด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าความสามารถในการรับอิเล็กตรอนก็คือปฏิกิริยา reduction เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะไปดูได้จากตารางได้เลยนะครับ ก็คือตารางนี้ นะครับ ตารางนี้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าใด ถ้าหากว่าตัวไหนที่มีค่า E0 reduction มาก แสดงว่าตัวนั้นรับอิเล็กตรอนได้ดี โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูจะเปรียบเทียบให้ดูของข้อ 1 นะ ของข้อกอไก่นะครับ อลูมิเนียม3บวก อลูมิเนียม3บวกมีค่าเท่าไหร่เอ่ย ลบ 1.66 ลบ 1.66 ลบ 1.66 นะ เหล็ก2บวก ก็ไปเปิดดู เหล็ก2บวกอยู่ตรงไหน เหล็ก2บวกอยู่ตรงนี้ มีค่าเท่ากับลบ 0.45 มีค่าเท่ากับ ลบ 0.45 เห็นแค่นี้ก็พอที่จะบอกได้แล้วว่า อันไหนมากกว่ากัน ความสามารถในการรับอิเล็กตรอนระหว่างเปรียบเทียบแค่2ตัวเอง อลูมิเนียมกับเหล็ก2ตัวไหนรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่ากันครับ ตัวที่จะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าก็ต้องเป็น เหล็ก2ใช่ไหมครับ แสดงว่าข้อกอไก่นี้ผิดละ ไม่ใช่นะครับ นักเรียนก็ต้องไปพิจารณาข้ออื่นดูนะครับ ให้เวลา 3 นาทีในการทำข้อนี้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูคลิปต่อไปนะครับ 3 นาที